สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเจอกับ M4 F82 นะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็น M Power ที่พลังแรงมานี่สุดยอดเดือดเดือดมากๆนะครับ คันนี้มีถึง 450 ตัวนะครับ แล้วก็มีของแต่งมาท่วมๆนะครับ ของแต่งก็จะมี wrap เป็นดำด้านอย่างที่เห็นกันเรียบร้อยนะครับ มีกรอง GruppeM ด้านหน้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม มีท่อ Akrapovic ทั้งเส้นนะครับ บอกเลยว่าทั้งเส้นนี่เบิกใหม่ประมาณ 3-4 แสนเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เป็นล้อตัว Competition นะครับขอบ 20 แล้วก็พวงมาลัยด้านในเป็น trim คาร์บอนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อม paddle shift สีแดงนะครับผมก็แนวแบบว่าแดงๆดำๆนะครับ แล้วก็รอบคัน ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคาร์บอนรอบคันด้านหน้าเป็นทรง CS หลังเป็น Vorsteiner ตรงกลางเป็นM Performance นะครับผม โอเค ของแต่งทุ่มๆอย่างนี้เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้จับจองเรียบร้อยนะครับ คันนี้ขายเพียง 3.69 ล้านเท่านั้น บอกเลยว่ารีบจับจองกันด่วนนะครับผม ติดต่อเข้ามาเลย